สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง THE PAYAKORN ช่องนี้จะใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ถ้าท่านชอบเรื่องของการดูดวงแบบเข้าใจง่ายกระชับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นการทำนายจากลัคนาเป็นหลัก ถ้าคุณยังไม่ทราบลัคนาหรือเวลาเกิดที่ชัดเจนของคุณ ลองฟังเทียบดูจากวันเกิดก่อนก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ คือราศีธนู ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมโดยประมาณครับ คลิปนี้เราจะทำนายลัคนาราศีธนู ช่วงของการทำนายจะเป็นครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับ ชาวธนูในรอบครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ถือว่า มีดาวสำคัญเดินในมุมที่ดี หลายดวงทีเดียวครับ ทั้งดาวด้านการงาน การเงิน จะส่งผลดียังไงติดตามได้ในคลิปครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ใครที่ดวงไม่ดีดวงตกอยากเสริมดวง ทางช่องขอแนะนำเหรียญเสริมดวงแก้ชงพลิกฟ้า เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี มาพร้อมเทียนมงคลล้างอาถรรพ์ล้างของไม่ดีล้างคุณไสย ตามคติวิชาเทียน จุดติดกันเจ็ดวัน เรียกว่าล้างซวยเสริมมงคลครับ เหรียญเสริมดวงสามารถพกติดตัวเพื่อเป็นการเสริมดวงได้ตลอดเวลาครับผม หรือหากใครต้องการเรียกทรัพย์สามารถเก็บเหรียญเสริมดวงนี้ไว้ในที่เก็บเงินก็ได้ครับ เป็นการเสริม เรียกทรัพย์เข้าสู่ท่าน ชุดเสริมดวงล้างอาถรรพ์ประกอบด้วย เหรียญเสริมดวงหนึ่งเหรียญและเทียนเจ็ดเล่มราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นตัวช่วยเสริม ใครทำอะไรแล้วชีวิตไม่เป็นไปตามหวัง ลองดูครับ ผู้ที่บูชาเท่านั้นถึงจะรู้ มาเริ่มที่ด้านการงานครับ ดาวการงานของชาวธนูคือดาวพุธโคจรร่วมกับดาวด้านการเงิน และดาวด้านความสำเร็จ ส่งผลดีมากๆครับในด้านการงาน คือการงานจะประสบความสำเร็จ และออกมาเป็นเม็ดเงินมาให้ตัวท่าน และเมื่อมุมดาวเดินแบบนี้ก็ต้องทายว่า ได้รับผลดีเกินคาดครับ ไม่ว่าจะแง่ ความสำเร็จ การเติบโตก้าวหน้าในการงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้โอกาสจากผู้ใหญ่ หรือไปถึงด้านการเงิน การเงินจากโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะถือได้ว่าประสบความสำเร็จดีในช่วงนี้ครับ และหากใครมีโปรเจกต์ที่จะต้องไปเสนอไปแข่งขัน หรือท่านที่ยังเรียนอยู่ มีการต้องไปสอบแข่งขัน ก็ถือว่าจะสอบผ่าน จะได้ จะสมหวังในช่วงเวลานี้ครับ สำหรับชาวธนูที่อยากได้งานในช่วงเวลานี้ ให้ลองถามทางเพื่อนฝูงครับ หรือให้เพื่อนฝูงแนะนำ หรือเป็นบริษัทที่เพื่อนไปทำงานแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่คุณจะได้ทำงานในที่เดียวกับเพื่อนฝูงครับ มาต่อที่ด้านการเงินในด้านการเงินจากที่พูดไปในเรื่องของการงาน ดาวการเงินกับการงานเดินคู่กันส่งผลดีให้ในด้านธุรกิจ งานโปรเจกต์ที่ทำอยู่จะได้เงินดีครับ จะได้กำไรมากกว่าที่คาดไว้ และจากภพเรือนธุรกิจของชาวธนู ที่เกี่ยวกับเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อน จะได้กำไร ดีจากมุมดาวครับ ทำให้การเงินไม่น่าเป็นห่วงเลย เป็นช่วงที่รายรับเข้ามาหลายทางเข้ามาดีทีเดียวครับ ด้านความรักในด้านความรักถือเป็นช่วงที่ อาจได้เดินทางได้ไปเฉลิมฉลอง มีการท่องเที่ยวกับคู่ครองคนรัก ก็จะเกิดขึ้นได้ ถือว่าเป็นช่วงที่มีความรักหวานชื่น มีความรักที่เข้าอกเข้าใจ เติมเต็มให้กันในช่วงเวลา ในเดือนแห่งความรักแบบนี้ครับ โดยสรุปราศีธนูในช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ มีดาวเดินในมุมที่ดีมากๆหลายๆดวงครับ ส่งผลให้ชาวธนูเป็นราศีที่โชคดีที่สุดในช่วงเวลานี้ มีความสมบูรณ์ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องกอบโกยความสุข ความสมหวังให้มากๆนะครับ สุดท้ายขออนุญาตขายของครับ ใครที่ทำอะไรไม่ขึ้นไม่สมหวัง ทำอะไรแล้วรู้สึกว่ายากมีอุปสรรค หรือใครที่คิดว่าโดนคุณไสย อยากให้ลองล้างอาถรรพ์ด้วยเทียนล้างอาถรรพ์ เสริมดวงจุดเจ็ดวัน เป็นการผ่อนหนักเป็นเบา ใครที่โดนหนักสามารถจุดติดต่อกันได้มากกว่าเจ็ดวันครับ อยากให้ลองชุดเสริมดวงแก้ชงดูนะครับ ปลุกเสกตามหลักวิชาโบราณสายฤาษี ใครสนใจก็มี คิว อาร์ Code ไลน์ แอด สามารถสแกนแอดมาคุยกันได้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกกำลังใจสำคัญสำหรับเรามากๆครับ จากทีมงาน THE PAYAKORN และสามารถติดตามคลิปทำนายดวงชะตาได้ใหม่ ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ